BIFW มันเป็นงานระดับประเทศทีเดียวเลยนะครับ มันจะเป็นความตื่นเต้นท้าทายทำให้อุตสาหกรรมแฟชั่น แล้วก็การช้อปปิ้งต่างๆ จะกลับมา ในการทำงานครั้งนี้แรงบันดาลใจของตัวแบรนด์มันมาจากการเดินทางศิลปะวัฒนธรรมความเชื่อความศรัทธาถ่ายทอดผ่านเทคนิคการพิมพ์การปักงานถักเป็นงานจักสานเราเห็นถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมวัสดุที่เราใช้ในรอบนี้เป็นหนังวีแกนที่ทำจากพืชนะครับสิ่งสำคัญกว่านั้นมันเป็นปีแรกที่ทางแบรนด์ได้จัดสร้างองค์พระพิฆเนศ ISSUE รุ่นที่ 1 ออกมา จริงๆแล้วปีนี้เป็นปีที่ ISSUE เราเนี่ยครบรอบ 24 ปีต้องบอกว่าเราเดินทางมาไกลมากมาถึงวันนี้ไม่ได้เลยถ้าขาดการสนับสนุนทั้งภาครัฐและเอกชนรวมทั้งสยามพิวัตรที่ทำให้วงการแฟชั่นไทยเนี่ยขับเคลื่อนมาโดยตลอดถ้ายังผลักดันกันต่อเนื่องผมว่าเรายังไปต่อได้อีกยาวที่ผ่านมาโชว์ ISSUE ใช้คำว่าเต็นท์แตกมาตลอดอยากจะแอบเก็บเป็นความลับเหมือนกันครับแต่ว่าวันนี้จะขอแชร์เล็กๆน้อยๆถ้าได้คนนี้มาเดิน finale ให้เราจริงๆเนี่ยจะเป็นโชว์เปิดของแฟชั่นวีคซึ่งน่าจะยิ่งใหญ่สมการรอคอย